มิเกล อาร์เตต้า ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า เดอะ กันเนอร์ เตรียมพร้อมเดินหน้าเสริมทัพครั้งใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยมีเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพทีม และเพิ่มขุมกำลังเชิงลึก เพื่อไล่ล่าความสำเร็จในทุกรายการ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก โดยกุนซือชาวสเปนครับกล่าวว่าฤดูกาลหน้าเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของสโมสร และสโมสรมีแผนที่ชัดเจนในการขยับตัวในตลาดซื้อขาย เพื่อเสริมแกร่งให้กับทีมที่ยังคงมีช่องโหว่อยู่ในบางตำแหน่ง มันจะเป็นซัมเมอร์ที่สำคัญมากสำหรับเรา เราตื่นเต้นกับแผนงานครั้งนี้ เรารู้ดีว่าต้องเพิ่มทั้งคุณภาพและความลึกในขุมกำลัง เพื่อให้พร้อมต่อการแข่งขันในระดับสูงสุด ทุกซัมเมอร์มีความสำคัญ แต่ซัมเมอร์นี้จะพิเศษยิ่งกว่า เพราะทีมต้องการต่อยอดจากผลงานที่แข็งแกร่งในช่วงสองฤดูกาลหลัง และต้องการขยับขึ้นไปอีกในฐานะผู้ท้าชิงแชมป์ที่แท้จริง สิ่งที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลมั่นใจครับในการเสริมทัพครั้งนี้คือการแต่งตั้งอันเดรีย แบร์ต้า อดีตผอ.กีฬาของแอตเลติโกมาดริดที่เข้ามารับหน้าที่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม แบร์ต้าถือเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมครับ โดยเฉพาะในการหานักเตะที่เหมาะสมกับระบบมากกว่าแค่ชื่อเสียง ที่ผ่านมาเขาคือเบื้องหลังการดึงสตาร์อย่างอองตวนกริสมัน โกเก้ และยานโอบลัก มาสู่ถิ่นว่านตาเมโทรโปลิตาโน ในขณะที่อาร์เตต้าเป็นกุนซือที่เน้นการเล่นระบบครับ ทีมเวิร์ค ความเข้าใจเกมอย่างลึกซึ้ง ทำให้การจับมือกันระหว่างทั้งสองฝ่ายครับ จะทำให้โปรเจกต์การเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง สื่อหลายสำนักเปิดเผยรายชื่อนักเตะที่อาร์เซนอลกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้า ปีกและกองกลางตัวรับ ที่ยังเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ขาดหายไป วิกเตอร์โยเคเรส จากสปอร์ติ้งลิสบอน กองหน้าทีมชาติสวีเดนครับ ทำไปแล้ว สี่สิบสอง ประตูจาก สี่สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้ ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดุดัน ครบเครื่อง และมีความเป็นผู้นำสูง มากกว่าทางด้านอเล็กซานเดอร์ อิซักเป้าหมายเดิม แหล่งข่าวภายในนั้นเปิดเผยว่าแบร์ต้าเล็งเห็นว่าโยเคเรส มีศักยภาพทางร่างกายและจิตใจ ที่จะเป็นเบอร์เก้าตัวหลักของทีมได้ทันที แตกต่างจากอิซักที่แม้จะมีพรสวรรค์สูง แต่ยังขาดความสม่ำเสมอในเรื่องการยิงประตู นิโก้วิลเลียม จากแอตเลติกบิลเบา อีกหนึ่งแข้งที่มีข่าวพัวพันกันมาอย่างหนักครับ โดยเฉพาะในตำแหน่งปีกซ้าย ที่อาร์เซนอลต้องการคนมาแบ่งเบาภาระของบุกโยซากา และแทนที่กาเบรียลมาตินเนลลี่ที่ฟอร์มไม่แน่นอนในฤดูกาลนี้ วิลเลียมโดดเด่นในเรื่องการเลี้ยงบอลครับ ความเร็วและการจ่ายบอลในจังหวะสุดท้าย ถือเป็นปีกสมัยใหม่ที่เหมาะกับแท็กติกของอาร์เตต้าเป็นอย่างยิ่ง มาร์ติน ซูบิเมนดี้ จากเรอัลโซเซดัด กองกลางตัวรับที่อาร์เซนอลต้องการมาเติมเต็มในแดนกลาง หลังจากโทมัส ปาเตและจอร์จินโญ่มีแนวโน้มจะอำลาทีมในซัมเมอร์นี้ ซูบิเมนดี้ถูกมองว่าเป็นมิดฟิลด์เกมรับที่เข้าใจเกมลึก สามารถเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าได้อย่างไหลลื่น มีเซนส์ในการอ่านเกมคล้ายโรดรี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เตต้ากำลังเดินเข้าสู่ฤดูกาลที่ หก ครับในการคุมทัพอาร์เซนอล นี่คือช่วงเวลาที่ต้องได้แชมป์เพื่อยืนยันความสำเร็จของโปรเจกต์ที่เขาวางรากฐานมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แม้ว่าอาร์เซนอลจะยกระดับขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัว แต่ยังขาดความลึกของทีมและจิ๊กซอว์สำคัญบางจุด เช่นศูนย์หน้าที่จบสกอร์คม หรือมิดฟิลด์ที่สามารถคุมจังหวะเกมในสถานการณ์กดดัน การเสริมทัพในซัมเมอร์นี้จะเป็นการเติมช่องว่างสุดท้าย ให้ทีมพร้อมชนกับแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล หรือแม้แต่นิวคาสเซิลและเชลซี ที่กำลังเสริมทีมอย่างดุดัน หากแบต้าสามารถดึงนักเตะเป้าหมายเข้ามาได้สำเร็จครับ โดยเฉพาะโยเกเรส ซูบิเมนดี้และวิลเลียม อาร์เซนอลจะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งรอบด้าน และมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริง